เคล็ดลับดี ผลผลิตชัวร์ กับปุ๋ยตรากระต่าย
มาถึงพิจิตรทั้งทีผลไม้ดีๆนี่ครับส้มโอ มาถึงสวนส้มทั้งทีห้ามพลาดของดีครับต้องกินส้มโอ สวนส้มโอที่อำเภอโพประทับช้าง คุณวิทูลผู้บุตร ผู้มีประสบการณ์ในการปลูกส้มโอมากว่า 20 ปี เขาใช้เวลาเพียงแค่ 10 ปี ขยายพื้นที่จาก 10 ไร่ เป็น100 ไร่ ไปฟังเคล็ดลับดี ผลผลิตชัวร์กับพี่เขาเลยครับ ปลูกส้มโอแล้วได้ผลผลิตดี พี่วิทูลมีเทคนิคดีๆอย่างไรบ้างครับ
ส่วนตัวผมจะใช้ระบบการปลูกยกล่อง เพื่อระบายน้ำไม่ให้ขังหลีกเลี่ยงรากเน่าโคนเน่าครับ การให้น้ำเราให้แบบสปริงเกอร์ห่างจากต้น 1.5 เมตร ให้น้ำกระจายไปตามแนวราก การปลูกเราก็จะใช้ระยะห่าง8 คูณ 7 เมตร ระหว่างแถว 8 เมตรระหว่างต้นก็ 7 เมตรครับ
ต้นส้มโอที่นี่ของพี่วิทูลเนี่ยดูสมบูรณ์ใบเขียวงามมาก พอจะบอกเคล็ดลับได้ไหมครับ
ที่สวนจะปลูกแบบยกโขดครับ เพื่อรากจะอยู่ชั้นดินไม่ลึก แล้วก็เวลาเราใส่ปุ๋ยจะได้รับแร่ธาตุเร็วขึ้น และก็โตไวครับ
ผลผลิตติดเต็มต้นแบบนี้มีเคล็ดลับในการดูแลต้นยังไงครับผม
หลังจากเก็บผลผลิตรุ่นใหญ่ครั้งหนึ่งหมดต้น เราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งทำการใส่ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 16 16 16 บลูต้นละประมาณ 3 กิโลเพื่อให้เขาแตกยอด พอกลีบดอกเริ่มโรยเราก็จะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งต้นละประมาณโลครึ่ง ปุ๋ยตากระต่าย เขียวทน เขียวนาน ต้นไม่โทรมมีโบรอนด้วยครับผม
การดูแลสวนส้มโอให้ได้ผลผลิตดี มีคุณภาพมาตรฐาน GAP สร้างรายได้ส่งออกกว่าล้านต่อปีครับเขาทำได้อย่างไรไปดูกันเลยครับ ส้มโอเกรดส่งออกเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไรครับ
โอ้ผิวเรียบครับ เปลือกบาง กุ้งใหญ่ แล้วก็รสชาติหวาน น้ำหนักตั้งแต่ 8 ขีดถึงโล 8 ครับ แล้วก็เราต้องได้มาตรฐาน GAP ด้วยครับ เป็นการยืนยันว่าผลผลิตนี้จะไม่มีสารตกค้างครับ ที่สวนก็จะเน้นการหยุดพ่นสารเคมีประมาณ 1 เดือนครับ ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต อ้าว หลับซะแล้ว
ยังไม่หลับครับ เห็นเมื่อกี้พี่พูดบอกว่าผิวของมันเนี่ยมีผลต่อการส่งออก มีเคล็ดลับในการดูแลไหมครับ
ถ้าเราคุมเพี้ยไฟลายแดงหนอนแปะใบ พวกนี้ให้ได้ผิวเขาก็จะสวยแล้วครับ
พี่ดูแลยังไงครับ ให้ส้มโอของพี่เนี่ยมีคุณภาพส่งออกได้ดีแบบนี้ครับ
หลังจากดอกโรยเราก็จะใช้ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 15 9 20 ต้นละ 1 กิโลครึ่งเพื่อทำให้ผลผลิตติดดีขึ้นครับผมระยะติดผลอ่อนก็จะใส่ปุ๋ยสูตร 16 16 16 บลูต้นละประมาณ 1 กิโลครึ่งเพื่อผลอ่อนเจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้นครับก่อนเก็บเกี่ยว 1 เดือนเราจะใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 24 ต้นละประมาณ 1 โลครึ่งครับ
เกษตรกรมือโปรแบบนี้ขอมอบปุ๋ยตรากระต่ายให้ไปใช้ จะได้เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ดียิ่งขึ้น เดะเดะ การทำสวนส้มโอส่งออกให้ได้มาตรฐาน GAP เทคนิคอยู่ที่การบำรุงต้น และยิ่งถ้าใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพ ปุ๋ยตรากระต่าย เกษตรกรมั่นใจผลผลิตดีเต็มสวนคุณภาพเต็มร้อยชัวร์เดะเดะครับ